โรงเรียนวัดหัวกรูด ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเจ็ด คน ครูประจำการ สิบสาม คน ครูอัตราจ้าง สาม คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการประจักษ์ชูรังสฤษดิ์ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน มีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นอนุบาลสามจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกจำนวน แปดสิบสี่ คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวน ยี่สิบสาม คน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางโรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์นิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน และมีกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นประจำทุกปี การประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยม สิบสอง ประการในสถานศึกษา ทางโรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา โดยให้นักเรียนได้เข้าวัดทำบุญในวันสำคัญต่างๆของทางศาสนาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี การกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทางโรงเรียนได้ปลูกฝังให้นักเรียนประพฤติตนที่แสดงถึงการปฏิบัติตามคำสั่งสอน ความเอาใจใส่ และตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ ผู้ปกครอง และคุณครูอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี ทางโรงเรียนได้เน้นนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีบุคลากรและคณะทำงานที่ชัดเจน และมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร การซักซ้อมดับเพลิงและการอพยพหนีไฟ ภายใต้โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ทางโรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดกิจกรรมการซักซ้อมดับเพลิงและการอพยพหนีไฟ เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะการเอาตัวรอดและการช่วยเหลือผู้อื่น รวมถึงการขอความช่วยเหลือหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น แผนการป้องกันอันตรายบนท้องถนน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกฎจราจรบนท้องถนน โรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดกิจกรรมขับขี่ปลอดภัยกับ ฮอนด้า โดยมีผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาให้ความรู้การขับขี่อย่างไรให้ปลอดภัย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และความไม่ประมาทของนักเรียนในโรงเรียน การตรวจสอบระบบสายไฟในอาคาร โรงเรียนวัดหัวกรูดได้เชิญเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เข้ามาตรวจสอบระบบสายไฟในอาคารเรียน ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมถึงความถูกต้องและครอบคลุมในสถานศึกษา เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้ารั่วหรือลัดวงจร การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและสุขภาพอนามัย โรงเรียนวัดหัวกรูดได้เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลปากน้ำชุมพร เข้ามาตรวจสุขภาพช่องปากและฟันแก่นักเรียน และให้ความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาล ครูเวรประจำวัน ทางโรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดครูเวรประจำวันคอยรับส่งนักเรียนหน้าประตูโรงเรียนและอาคารอนุบาลในตอนเช้าและตอนเย็นเป็นประจำทุกวัน ปรับภูมิทัศน์และความปลอดภัยในอาคารเรียน ทางโรงเรียนมีการตรวจสอบสภาพสิ่งแวดล้อมภายในอาคารและสถานที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา เวรรักษาการในตอนกลางคืน โรงเรียนวัดหัวกรูดได้จัดให้มีบุคลากรทางการศึกษาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาตรวจตราความเรียบร้อยและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจรและบุคคลภายนอกยามวิกาล